เอาละฮะและแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้วนะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับวันนี้วันศุกร์ครับ
เวลาของความมันก็มาถึงเช่นเดียวกันครับผม
พบกันในรูปแบบของไม่มีใครยอมใคร
Introducing first from the blue corner
สองคนชนกันบน เวทีครับ
nineteen years of age with a fight record of nineteen fights, thirteen wins and six losses. คนนี้นะครับเป็นนักชกอาวุธอันตรายจาก นักชกอาวุธอันตรายพร้อมบวกตลอดเวลานะครับ Representing China, Ren Shuai.
คู่แรกครับพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัมครับนี่คือนักมวยจากจีนเรนช่วย
และสำหรับนักชกในมุมแดงของเรานะครับ อายุ สิบแปด ปีชกมาแล้ว ยี่สิบแปด ครั้ง ชนะมา ยี่สิบ แพ้มา แปด ครั้งนะครับ เป็นมวยฟอร์มสด หน่วยก้านดีลีลา ตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วยครับ จากมุกดาหาร ประเทศไทย เพชรมโนรม เกียรติธงยศ
จากมุกดาหารนะครับเพชรมโนรมเกียรติธงยศ สิบแปดกับสิบเก้าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ลงตัวที่หกสิบสามครับ แม่ถูกยกมาด้วยครับหน้าที่ของอาจารย์ประธานสุคนธปฏิภาคครับ ปัจจุบันก็เป็นเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับ สิงห์อีซ้ายอ่าครับบนเวทีครับซ้ายเหมือนกันครับทางด้านของ
โอ
เพ้ชรมโนรม
ย เจอหมัดจะร่วงเลยครับเพชรมโนรม แหมต้องจับตาดูดีๆเลยครับคู่นี้ ดูจากการออกอาวุธนี่ไม่น่าจะครบยกเลยครับ บวกกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
แม่แล้วซ้ายของทางด้านของเพชรมโนรมเนี่ยเตะไปครับไม่บังเลยครับเรนช่วย
อัดเข้าไป
โอ้โหห้าวเหลือเกินครับอาศัยร่างกายครับนักมวยจากจีน จะบวกจะแลก โอ
โอ้้ยเจอท้องเข้าไปครับโอ้โห
ย ซ้ายเต็มเต็มใช้โครงเลยครับ ดูแล้วไม่น่ารอดครับ ไม่บังเลยนะครับโอ้ยโบกมือลาครับบอกอาจารย์พอแล้วครับ
โอ้โห
อาจารย์ประธานครับผมพอแล้วครับโอ้โห ก็เล่นไม่บังเลยนะครับ แม่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ใช่เบาๆครับเตะยัดเข้าไปครับ โอ้จบเร็วครับ
อ่ะไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ
ดูครับ
โอ้ย
นี่ครับ
นี่ครับ
นักแข่งติดชายโครงครับคุณมารุตดอกแรกนี่ครึ่งแข้งครึ่งเข่าแค่สะดุ้งครับแต่ว่าดอกสองครับโอ้โห ซี่โครงแทบย้ายข้างเลยครับ
โอ้จุกปลิวเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโหอัดไปเต็มๆท้องไส้มันปั่นป่วนหมดแล้วครับ
And your winner by way of technical knockout.
เตะโครมเดียวครับเอาชนะน็อกไปได้สำหรับเพชรมโนรมเกียรติธงยศครับ น็อกเรนช่วยจากจีนไปได้ในยกแรก